วิธีซ่อม ทีวีจอแดงนะครับ เดี๋ยวม่วงเดี๋ยวเขียวนะครับ เดี๋ยวแดง นี่ครับสีเลอะครับเวลาต่อ ภาพเข้าไปแล้วก็ภาพจะเลอะนะครับ นี่เปิดฝาหลังออกนะครับส่องเข้าไปตามกล้องเลยนะครับ ตัวนี้ครับเสีย degaussing ครับตัวสี่เหลี่ยมนะครับ อยู่แถวสวิตช์นะครับอยู่ใกล้ๆกับสวิตช์นี่ครับ แกะออกมาแล้วครับ นะครับลองพลิกไปพลิกมานะครับ มี3ขานะครับ มี3ขาเนี่ยแบบนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยน นี่ครับใช้หัวแรงจี้เปลี่ยนเข้าไปนะครับ นี่ครับลองเปลี่ยนแล้วครับ ต่อไปก็จะเสียบไฟลองนะ ต้องเปลี่ยนนี้ก่อนครับฟิวส์ ต้องเสริมฟิวส์นะครับ เพราะฟิวส์ขาด ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ฟิวส์ชอบขาดครับ ต้องเสริมฟิวส์ไว้ล่วงหน้าเลยครับ เดี๋ยวจะขาดตีกลับอีก นี่ครับใช้ลวดเสริมข้างล่างก็ได้ ลองเสียบไฟเปิดดูครับ นี่ครับ ใช้ได้แล้วครับเป็นจอสีฟ้าปกติแล้วครับ ตัว AV นะก็จะเป็นสีเขียวนะครับปกติจะเป็นสีเขียว อันนี้แทบทุกยี่ห้อนะครับแทบจะเหมือนกันหมด